เอ้ยแบ่งอยู่ใช่ปะ มายามไหนวะบัดนี้ เอ้าเอ้าเอ้า เอ้ยมามาพี่มาพี่นั่งก่อนนั่งก่อน
เอามีหยังมีหยังล่ะ
นั่งซะก่อน
เอา
มานั่งมานั่ง
เออเอา
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ย มามามา
หอมหอม
เฮ้ย
หอมหอม เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
อย่าเฝ้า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  พ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วน
เฮ้ยเป็นยังดูดิ
เฮ้ยเราเห็น เราก็นั่งนั่งเราก็กึบเบิดเลยนี่
เอา
เราผู้เดียวกินจนเบิดดิ
เราก็ดีปานนั้นเนาะ
เฮ้ยเรากินปมคือหยัง
เอารถเปียงจะได้กินอยู่เนี้ย
โอ้ยเสียงไม่แน่
มันน่าได้กิน
บุญบั้งไฟบ้านตุมอาทิตย์ก่อนเราไปนั่งกินอยู่ใต้ตารางเบิร์ดแอนเซียนพ่อใหญ่อ้วนนั่นน่ะ เราเอาผู้เดียวเลย
เขาจังกับไปทางพุ่นเถอะเนาะ
เออไปพุ่นละเลาะปลาพุ่นละเออ เสียงเปิดฝาแกะเราได้ยินโลด
หูดีปานนั้น
เปิดปั๊บเนี่ยกินปุ๊บ แมงวันบินไปบอกเราโลด
ดังดีปานแมงวันเนาะ
เฮ้ยบักนั่นบักนี่กินละ
หาหมองกินได้ไหม
กินใจล่ะ
พุ่นแล้วในป่าพุ่น
เออปลาพุ่นน่ะ
เอ้ย
ลีเราเด้อพ่อใหญ่อ้วนอย่าให้
เป็นให้นะพ่อใหญ่
พ่อใหญ่แล้วโหด
ใส่ละพ่อใหญ่อ้วน
แห้งเราอย่าให้เฮ็ดให้เราเห็นหลาย
เออกูก็ค่อยย่างอยู่กับพามึง
นี่ให้หูจักนี่ผม
โน่ดี ค่อยย่างดีเฮา
โอเค
นี่เรา ต้องไปเห็นหรอกเอานี่เรานี่เรา ต้องไปเห็นแล้วล่ะ
ดีผู้ลีกินแม่มีของดีจังเลย
โอ้ก็บ่ว่าเราสิปานนั้นเนาะ
เอ้ย
ว่าเนาะ นี่จอกกรรมกรแฮ่
คัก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  เออจังสิ
ในการ
ปฏิความเพียรในก็ความเสียคักความเสียเนี่ยทำก็คือแค่พ่อเพียร อ้าว อ้าวลูกชาย หัวแค่บัตรหัวลำเลียง
พ่อใหญ่อ้วน
เอาพ่อใหญ่อ้วนตัวนี้
โชคดีเลยวะ โชคดีนะโอ้รู้จักว่า โอ้ยเมื่อกี้ นี่แหละเขาหน้าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดพามึงเอ้ยจะโกงนะลูก
เอา
จะโกงเนี่ย
แม่นบ่พอ
โอ้ย
ไปจังได๋เนาะ
เอามาอีกเอามาอีกเต็ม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 
เอา อีเบิดวะ
รู้จักว่าพ่ออยู่นี่ได้อหรือรู้จักว่าพ่ออยู่นี่ได้อหรือ
เฮ้ยดีกูบ่ได้มา
เฮ้ย สิเบิด พุ้น
โอ้ย เอายก ยก
อีกบ่ อีกบ่
อีกจักรอบ ถ่ายอีกรอบ
โทษพี่
รู้จักว่าพ่อมาอยู่นี่ยังไงจังมาหาพ่อเนาะ โอ้ย เจ้าเนาะ หมอลำ
ก็ย้อนความฮักความคิดฮอดนี่แหละพ่อ
ความคิดฮอดนี่แหละพ่อ
บ่เกรงใจเด้อ บ่เกรงใจเด้อ
พุ้นน่ะ
เอาอีกหน่อยนะ มันทันได้ฮอดปาก
นั่น เออ ได้ ได้ ได้อยู่พ่อ
ปาก
เครื่องขวดเลยดิ
เอ้ย เบิดไปเครื่อง ซ้ำนี่ เลยพ่อ เบิด พ่อซื้อสู้จริงเลยเดี๋ยวนี้ เนี่ย มันหล่นแฟะแฟะสิ ตอนยังของแท้ อุ้ย ลูกเอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ ลูกทั้งสอง ขอบใจหลาย
โอ้โห มันเล่าบ่อยู่นี่ เล่าเฮ็ดหยังอยู่
ว้า เออ อีกแก้วหนึง อีกแก้วหนึง
โอ้ มันนี่หมดเลยเด้นี่
อุ้ย ซ้ำนี่
ย้อนความฮักความหอมนี่เนาะนะพ่อ
ลูกเต้าไหม บ่ฮัก อุ้ย มันบ่เต็ม บ่เต็ม เอาเต็มเต็มซะ หล่นซะ เฟี้ยปากคุณไหม เฟี้ยปาก เฟี้ยปาก เอ้ย รู้จักว่าพ่ออยู่นี่กับมาลัดเนาะ ลูกเต้าก็ได้เนาะ
เฮ้ย พ่อใหญ่อ้วน อุกอัง เบิด เบิด เหล้ากูเบิด
เดี๋ยวถ่าเถียงนะล่ะเด้อ ถ่าเถียงนะ
เอ้า
ถ่าเถียง ถ่าเถียง
บ่เหลือเลย กูว่าแล้วมึงอย่าเว้าดัง อย่าเว้าดัง
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา
มึงน่ะปากแต่เสียงดัง มีเหล้าก็เหล้ามาโลด
เอ้า กูก็อยากเดี๋ยวนั้น กูก็กินเดี๋ยวนั้นตั๊ว
พ่อใหญ่อ้วนได้ยินเสียงแบบหูเราดี
เอ้ย
บอกว่าเปิดค่อยๆ เปิดค่อยๆ มึงก็จะเปิดย่านแต่กูได้ยินเนาะ เปิดขวดน่ะนะ
ก็เปิดธรรมดาคุณละ
เฮ้ย เปิดปานไปเปิดอยู่เฮียนผู้ใหญ่บ้าน
เออ กินซ้ำนี่ก็ได้ดอก เอา เอา เอา
เอามา เอามา มา เออ กึบเข้าไป เอามา โบกสุดท้ายพอดี
เออ เบิดพอดี เออ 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 ได้กินคอนขวด